ในกิจกรรมนี้เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวัฏจักรการสืบเสาะ โดยเริ่มจากขั้นการตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครู
อ่าสวัสดีนะคะ เอ๊ะกิจกรรมครั้งที่แล้วเป็นกิจกรรมการเก็บอากาศด้วยฟองสบู่อ่าโดยใช้ประสาทสัมผัสใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทดลองเกี่ยวกับมหัศจรรย์ฟองสบู่นะคะ ทีนี้ครั้งที่แล้วเราทำยังไงบ้างนะคะตะวันฉาย
เราทดลองว่าน้ำเปล่า กับน้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจาน
ค่ะ
ผลปรากฏว่าน้ำเปล่าคนแล้วไม่เกิดฟองสบู่ แต่ว่าน้ำเปล่าผสมกับน้ำยาล้างจานผลปรากฏว่าเกิดฟองสบู่
ค่ะแล้วเด็กๆสงสัยอะไรบ้างไหมคะ
หนูสงสัยค่ะทำไมฟองสบู่มันแตกง่ายจังเลยคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็สงสัยทำไมในยูทูบมันแตก
อ๋อ ค่ะ
ช้าจังเลยคะ
อ่าทำไมใน ยูทูบ แตกแตกช้าใช่ไหมคะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรเนาะทีนี้เดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันว่าเราจะทำยังไงให้ฟองสบู่ของเราเนี่ยแตกช้านะคะเราจะมีวิธีการยังไง ทีนี้ คุณครูอยากรู้จังเลยว่า เราจะมีวิธีการยังไงนะที่จะทำให้ฟองสบู่ของเราแตกได้ช้าลงนะคะเราจะใช้ยังไงบ้างเอ่ยเราจะทำยังไงบ้างคะ
เป่าค่อยๆค่ะ
อ่าคุณ มนัสนันบอกต่อค่อยๆใช่ไหมคะ
มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าค่ะ
อ่ามีสมาธิจดจ่อนะคะ
เป่าแบบยาวๆเป่าแบบช้า
อ่าเป่าแบบยาวๆใช่ไหมคะ เป่าแบบช้าๆอ่าค่อยๆเป่าโอเคเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยทีนี้เดี๋ยวคุณครูขอจดบันทึกก่อนนะเพราะเด็กๆต่อกันเก่งมากทุกคนเลยนะคะ
ๆค่อยๆเป่า
ต่อไปครูจะให้เด็กรวบรวมความคิดว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะทำให้ฟองสบู่ไม่แตกได้ง่าย และมีขั้นตอนอะไรบ้าง
แล้วเราจะมี อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้เราจะทำยังไงบ้างคะเราจะใช้อะไรบ้างเอ่ย อ่ามีอะไรบ้างนะ อ่าหลอดนะคะมีหลอดค่ะ
หลอด
มีอะไรอีกคะ
แก้ว
อ่าแก้วแก้วแล้วมีอะไรอีกคะ
กีสลี
อ่ากีซลีนอะไรอีกคะ
น้ำยาล้างจาน
อ่าน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ครีมอาบนำ
อ่าครีม้อาบน้ำโอเค
ช้อน
แล้วมีอะไรอีกบ้างเอ่ย ช้อนนะคะช้อน
จาน
เออจานนะคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าที่ตวงหรือบีกเกอร์ใช่ไหมคะโอเคนะคะเด็กๆเก่งมากเลยคิดได้ขนาดเนี้ยนะ
ครูใช้คำถามกระตุ้นความสนใจของเด็กๆ จากนั้นในขั้นตอนต่อไป ครูจะเปิดโอกาสให้เด็กได้รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้คุณครูอยากรู้จังเลยว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้หลอดเป่านะเราจะมีวิธีการเป่ายังไงให้ฟองสบู่ของเราไม่แตกได้ง่ายๆ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีอุปกรณ์ให้นักเรียนทดลองเป่านะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองเราต้องดูก่อนว่าการทดลองการเป่าเป่ายังไงและที่จะทำให้ฟองสบู่ของเราไม่แตกได้ง่ายนะคะ โดยคุณครูมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะอ่าก็จะมี มีหลอดนะคะ มีหลอดสองขนาดให้นักเรียนเลือกนะคะ ระหว่างอันนี้หลอดปกติทั่วไป หลอดดื่มน้ำทั่วไป แล้วก็หลอดชาไข่มุกนะคะ แล้วก็มีอันนี้คือสำลีนะคะให้เด็กๆลองเลือกได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆจะใช้หลอดแบบไหนนะคะเด็กๆเลือกเลยค่ะ อ่านะคะ อ่าเลือกได้เลย อ่าทุกคนอ่ะเอาหลอดไหนลูกโอเคนะคะอ่ะสำลีค่ะคนละหนึ่งหลอด นะคะ อ่า โอเค นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเด็กๆลองทดลองนะคะว่าจะเป่ายังไงที่จะทำให้ฟองสบู่ไม่แตกได้ง่ายทดลองเป่าก่อนค่ะอ่าพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม อ่าโอ้โหเก่งมากเลยอ่าเป่าเลยค่ะเป่าเลย โอเคนะคะ โอเค อ่ะ โอ้เป่าเก่งมากเลย มากเลยนะคะทีนี้ เรามาดูซิว่า เมื่อกี้นะคะเราเป่าทดลองเป่าไปแล้วทีนี้หลังจากเนี้ยนะคะเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะว่าอุปกรณ์ที่เด็กๆเสนอมาคุณครูจะมีให้เหมือนที่เด็กๆเสนอมาไหมนะคะเรามาดูกันนะคะ อ่า อันนี้มานะคะ อ่าอันนี้อะไรเอ่ย
น้ำ
อ่าน้ำยาล้างจานอันนี้อะไรคะ
ยา ที่อาบนำ
ครีมอาบ้น้ำแล้วก็มี อันนี้อะไรคะ
ช่วยตัว
อ่าบีกเกอร์บีกเกอร์นะคะอันนี้เป็นบีกเกอร์สำหรับไว้ตวงนะคะอันนี้เป็นถ้วยตวงนะคะ อ่าแล้วก็มีอะไรคะ
ช่วย
อ่าถ้วยพลาสติกใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มี อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่านะคะแล้วก็มีอันนี้อะไรคะ
หลอ
หลอดนะคะหลอดของเรามีสองขนาดให้นักเรียนเลือกนะคะแล้วก็มี
ด
อันนี้อะไรคะ
ยา
อ่าลวดกำมะหยี่นะคะเป็นที่สำหรับเป่านะคะสำหรับเป่าฟองสบู่ของเรา นะคะ อ่าโอเค นะคะ หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะทีนี้อีกหนึ่งอย่างคืออะไรคะ อันนี้คืออะไร อ่ากีซลีนนะคะกีซลีน อ่าแล้วก็มีอะไรคะช้อนนะคะช้อนช้อนอยู่นี้อันนี้ครูใส่ไว้เพื่อให้นักเรียนจะได้ตักได้ง่ายๆนะคะ อ่า ทีนี้ครูจะมีอุปกรณ์ให้นักเรียนเลือกนะคะโดย
ขั้นต่อไป ครูจะให้เด็กลงมือทำ และหาข้อมูลเชิงประจักษ์จากการทดลองการสร้างฟองสบู่
จะให้ถ้วยคนละหนึ่งใบนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกใส่สารเคมีเองใส่ส่วนผสมเองนะคะว่านักเรียนจะใส่เท่าไหร่นะคะอ่ะรับไปคนละหนึ่งใบค่ะ อ่ะไป ทีนี้อ่ะให้นักเรียนเลือกเลยนะคะว่านักเรียนจะใช้หลอดแบบไหนแล้วก็จะเลือกใส่ ครีมอาบน้ำหรือจะเลือกใส่ น้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะอันนี้นักเรียนสามารถ ทำได้เลยนะคะอ่ะทุกคนไปค่ะทุกคน ใส่อันนี้ไหมคะช่วยตวงอ่าโอเควางลงไปเลยลูก อ่าเท่าไหร่ อ่าโอเคนะคะ อ่าต่อไป เด็กเลือกส่วนผสมนะคะ อันนี้สำหรับตวงน้ำยาล้างจานอันนี้สำหรับตวงสบู่เหลว ช้อนตักได้เด็ก อ่ะคนต่อไปค่ะ อ่า นัสนัน เลือกอะไรคะ อ่า อ่าโอเคนะคะ อ่ากลีเซอรีน อ่า เลือกสบู่เหลว อ่ะคนต่อไปเลยลูก เลือกเลย อ๋อเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจเอาน้ำยาล้างจานดีกว่า อ่าโอเค อ่าต่อต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูเทส่วนผสมให้นะคะ จะได้ตักได้ง่ายๆ อ่า โอเค อ่าทุกคนเลือกส่วนผสมเองเลย อ่าใช้สบู่เหลว อ่า สองช้อนอ่าต่อไปค่ะ นี่ได้เลย เก็บก่อน อ่าโอเค อ่าใส่อะไรบ้างคะ เลือกเอาขยับมาใกล้ๆอ่า เลือกสบู่เหลว อ่าเสร็จแล้วทุกคนคนค่ะ ตักเลยลูก ตักได้ไหม อ่าโอเคไปใกล้ๆ อ่า โอเคอ่ะไปค่ะตะวันฉายค่ะ แล้วคนคน โอเค โอเคครับ อ่าหนูใช้หลอดอะไร อ่า เลือกอะไรเอ่ยน้ำยาล้างจาน อ่าโอเค สี่ช้อน พอยังเอาน้ำยาล้างจานอย่างเดียว อ่าโอเคเอาหลอดค่ะหลอดเล็กหลอดใหญ่ อ่าหลอดเล็กโอเคอ่ะทุกคนคนค่ะ อ่าเด็กๆคนเลยนะคะ อย่าพยายามอย่าให้เกิดฟองนะคะอ่าหลังจากนั้นคนเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วให้เด็กๆอ่าทดลองเป่าค่ะ ทุกคนทดลองเป่านะคะ อ่าโอ้โห เป่ายังไงให้มันได้ได้ฟองที่มีขนาดใหญ่นะคะอ่าทุกคนลองดู อ่านะคะลองจุ่มจุ่มแล้วก็เอาขึ้นมาเป่าสิคะ ลองดูซิว่าจะได้ฟองใหญ่กว่า ตอนที่เป่าอยู่กับใน ในถ้วยหรือเปล่า อ่าโอ้โหอันนี้นันเป่าได้ใหญ่มากเลย โอ้โห อันนี้เอชลัสก็เป่าได้ใหญ่มากเลยค่ะอ่าเดี๋ยวลองดู อ่าของใครเอ่ยไปแล้วนะคะ โอเค อ่าทีนี้ อ่ะพอพอเราใช้หลอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆลองคิดดูซินะคะว่าเราจะใช้อะไรเอ่ยที่จะทำให้เราสามารถเป่าฟองสบู่ได้แบบใหญ่กว่าการใช้หลอด อ่านะคะผมคิดว่าต้องเป็นอะไรคะลวดกำมะหยี่ใช่ไหมคะเหมือนเห็นที่เขาขายในท้องตลาดใช่ไหมคะที่เขาทำเหมือนเป่าฟองสบู่ใช่ไหมคะที่เป็นห่วงๆทีนี้ครู
ให้เด็กสังเกตฟองสบู่จากการเป่าของขดลวดกำมะหยี่ และสังเกตว่าต้องทำอย่างไรจึงจะไม่ให้ฟองสบู่แตก แล้วพาทำการทดลอง ครูจะกระตุ้นให้เด็กสังเกต บรรยาย และบันทึกข้อมูล การทดลองที่ได้ ซึ่งเป็นขั้นตอน สังเกต และบรรยาย กับขั้นตอนการบันทึกข้อมูล โดยปกติมักจะเกิดพร้อมไปด้วยกัน
ก็จะมีให้เด็กเลือกอ่าเด็กๆเลือกอะไรเอ่ยอ่าใครเลือกสีอะไรใครเลือกแบบไหนมีหลายอย่างเลยมีทั้งวงกลมมีทั้งรูปหัวใจมีทั้งสี่เหลี่ยมอ่าทุกคนเลือกเลยค่ะ อ่าวงกลมเอาอะไรวงกลมเหมือนกัน อ่าวงกลมสีแดงโอ้ทุกคนเลือกวงกลมหมดเลย วงกลมหมดเลยอ้าวตายแล้วทีนี้อ่า สีอะไรคะ อ่าสี่เหลี่ยมลองดูซิอ่าทุกคนลองใช้ลวดกำมะหยี่ลองจุ่มแล้วก็เป่าดูสิคะเอาหลอดวางข้างๆได้ค่ะ อ่าลองจุ่มสิ อ่าแล้วก็โอ้โหใหญ่มากเลยโอ้ยอ่าเดี๋ยวลอง อ่าอันนี้ก็ใหญ่โอ้โห โอ้โหใหญ่กว่าเดิมไหมคะ อ่าทุกคนลองสังเกตนะคะว่าระหว่างที่เราใช้หลอดกับที่เราใช้ ลวดกำมะหยี่ที่มันเป็นห่วงๆนะคะอันไหนจะเป่าได้ใหญ่กว่าแล้วฟองอากาศเอยฟองสบู่ของเรามันจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ย เก่งทุกคนเลย อ่ะ โอเค อ่าโอ้โหโอ้ยอันนี้ใหญ่มากเลยอืม อ่ะอยู่ได้นานไหมลองดูสิ
ก็หนูไม่ไปฝั่งนู้นเลยครู
อ่าของหนูเลื่อนไปฝั่งนู้นเลยใช่ไหมอ่า
หายแล้ว
ลองดูซิว่าอยู่ได้นานไหมลองเป่า อ่าของใครจะอยู่ได้นานกว่ากันนะ โอ้โหระวังอย่าให้เข้าตานะคะอ้าย
เมื่อกี้เข้าปากหนูไปแล้ว
เข้าปากด้วยเหรอระวังอย่าให้เข้าปากนะคะ ใช้อะไรสรุปใช้อะไรคะอ่าอันนี้ก็อยู่ได้นานแล้วนะโอ้โหไปแล้ว โอ้โหเก่งมากเลย อ่า อันนี้ก็ใหญ่ อ่าโอเค อืม เป่าได้ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โหเก่งมากเลย โอ้ยอันนี้ก็ใหญ่ อยู่ได้นานด้วยนะ โอ้โหทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ อ่ะตะวันฉายลองสิ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โหฟองสบู่ตะวันฉายใหญ่มากเลยไปไหนแล้วนู่นน่ะโอ้ยอยู่ได้นานมากเลยนะ ดูดูดูสิของตะวันฉาย นานมากเลยนะนั่นน่ะ โอ้โห ยัง โอ้โห แตกมาแล้วโอ้ยอันนี้ก็นาน โอ้โหใหญ่มากเลย โอเค ทุกคนลองสังเกตนะคะว่าลูกฟองสบู่เราใหญ่แค่ไหนนะคะแล้วก็อยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ เด็กๆเมื่อสักครู่นี้เด็กๆไปล้างมือกันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านะคะจากที่เราทำกิจกรรมการทดลองเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าหน้าตาของฟองสบู่เราเป็นแบบไหนจำได้ไหมคะแล้วมีขนาดใหญ่ขนาดไหนจำได้ไหมเอ่ยจำได้นะคะถ้าจำได้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพฟองสบู่ของเราใส่ลงไปในใบงานนะคะแล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยอธิบายถึงฟองสบู่ของตัวเองทีละคนนะคะอ่าเด็กๆพร้อมยังคะ อ่าพร้อมแล้วนะคะอ่าใบงาน อ่าคนละหนึ่งใบ นะ อ่าแล้วก็ หนึ่งใบค่ะ อ่าทีนี้ก็อ่าเขียนของตัวเองดินสอค่ะ ไปเลยค่ะ ได้ค่ะ อ่าโอเค อ่ะเด็กๆลงมือทำเลยนะคะชื่อกิจกรรม ฟองสบู่เด้งดึ๋ง ทำยังไงไม่ให้แตกค่ะ ค่ะฟองสบู่เด้งดึ๋ง อ่าเด้งดึ๋งทำยังไงไม่ให้แตกค่ะ อ่า ทำยังไง ไม่ให้แตก ทำยังไงไม่ให้แตก เด็กๆวาดไปเลยนะคะ อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่ให้แตก อ่าเด็กๆลงมือวาดเลยค่ะ อ่าโอเค อ่าเด็กๆลงมือวาดฟองสบู่ของตัวเองเลย วาดเลยค่ะ
ฟองสบู่ของผมมีขนาดกลางใช้หลอดเล็กในการเป่า ผมค่อยๆเป่า
อ่าหันมาให้เพื่อนดูหน่อยสิ
อย่าเครียดเกินไป
อ่า
แล้วก็เพ่งเล็งในการเป่า
ก็จะได้ฟองสบู่
ก็จะได้ฟองสบู่ดังรูป
โอเคค่ะอ่ะต่อไปค่ะต่อไปวรรณสนันค่ะ
ฟองสบู่ฟองสบู่อยู่ปานกลาง หนูใช้หลอดยางหลอดใหญ่ เป่า เป่าค่อยๆ
ค่ะ แล้วยังไงอีกคะ
ใส่ เอ่อ น้ำเปล่า
อ่าใส่น้ำเปล่าใส่อะไรอีกบ้างคะ
กลีเซอรีน
อ่า
สามช้อน
กลีเซอรีนสามช้อนแล้วอะไรอีกคะ
น้ำยาล้างจานสอง
อ่าน้ำยาล้างจานใช่ไหมโอเคนะคะเก่งมากเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปมนัสนันนะคะ
ฟองสบู่ของหนู ฟองสบู่ของหนูปานกลาง
อ่าพูดไปเลย อยู่ได้นานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
แล้วยังไงต่อ
หนูใช้ น้ำที่ล้างกลีเซอรีนสามช้อน
ค่ะ แล้วใช้อะไรอีก
น้ำยาล้างจานสี่ช้อน
อ่าน้ำยาล้างจานสี่ช้อน แล้วอะไรอีกคะ
ใช้หลอดใหญ่เป่า
อ่าใช้หลอดใหญ่เป่าแล้วเป่าในลักษณะไหนเอ่ย นะ เป่าแบบไหนคะ เป่าแบบ
ค่อยๆ
ยาวค่อยๆแล้วก็ยาวๆใช่ไหมคะโอเคเก่งมากเลยอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไป อ่ะ
ฟองสบู่ของหนูมีขนาดไม่ใหญ่มาก หนูใช้
ค่ะ
หลอดใหญ่เป่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูใส่น้ำเปล่าใส่กลีเซอรีนสองช้อน
อ่า
แล้วก็ใส่สบู่เหลวสองช้อน
ค่ะโอเคอ่ะต่อไปค่ะคน ใช้แล้วฟองสบู่เป็นยังไงบ้างคะ
ฟองสบู่มีขนาดกลาง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้หลอดใหญ่
ใช้หลอดใหญ่เป่าโอเค
แล้วก็ใส่ น้ำแล้วก็
น้ำค่ะ
สบู่เหลวสองช้อนค่ะ
อือฮะ อ่าค่ะ
แล้วก็ใส่กลีเซอรีน
อ่าโอเค
ในขั้นตอนนี้เด็กๆได้สังเกตและบรรยายสิ่งที่ตัวเองเห็น และบันทึกข้อมูลโดยการวาด เป็นการพัฒนาการสังเกตให้มีคุณภาพมากขึ้น และเด็กจะได้ฝึกฝน การบรรยาย การสื่อสารสิ่งที่ตนเองสังเกตได้อีกด้วย ซึ่งหลังจากนี้คุณครูจะนำเด็กๆสู่ขั้นตอนต่อไป คือขั้นอภิปรายผลถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นในกิจกรรม
เด็กเก่งกันทุกคนเลยนะคะจากที่เด็กๆได้ทำการทดลองใช่ไหมคะบางคนก็เลือกใช้สบู่เหลวบางคนก็เลือกใช้น้ำยาล้างจานนะคะแต่ทุกคนใช้อะไรหมดเลยคะ กลีเซอรีนไหมคะอ่าทุกคนใช้กลีเซอรีนมีใครไม่ใส่กลีเซอรีนไหม มีไหมคะไม่มีเลยนะคะจะเห็นได้ว่า ฟองสบู่ของนักเรียนก็อยู่ได้นานมากกว่าการทดลองกันที่แล้วใช่ไหมคะการทดลองครั้งที่แล้วที่เราใช้น้ำเปล่ากับน้ำน้ำยาล้างจานเพียงอย่างเดียวนะคะอ่ะทีนี้ จากคำถามที่เราได้ตั้งคำถามไปว่าฟองสบู่เด้งดึงทำยังไงไม่ให้แตกใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาทบทวนกันว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่เรานำมาทำการทดลองมีอะไรบ้างคะตะวันฉายมีอะไรบ้างลูก
มีหลอ
อ่ามีหลอดแล้วมีอะไรอีกอ่ามีแก้วมีอะไรคะ
ด แก้ น้ำยาล้างจาน
อ่าน้ำยาล้างจาน
น้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่าแล้วมีอะไรคะ มีอะไรคะ
สบู่เหลว
อ่าสบู่เหลวค่ะ
กลีเซอรีน
อ่ากลีเซอรีนแล้วมีอะไรอีกคะอ่ามีช้อน
ช้อน ถ้วยตวง
มีอ่าถ้วยตวงใช่ไหมคะ
ลวด
อ่ามีลวดใช่ไหมคะลวดกำมะหยี่โอเคเด็กๆเก่งมากเลยแล้ว จากการทดลองนะคะจะเห็นได้ว่า วิธีการอะไรที่ทำให้ฟองสบู่ของเราไม่แตกได้ง่ายๆคะ
เป่าค่ะ
อ่าเราก็มีการเป่าใช่ไหมคะอันดับแรกคือเป่าเป่าค่อยๆแล้วก็เป่า
ยาว
อ่ายาวๆแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ๆมีกระเป๋าช้า
อ่าเป่าช้าๆอ่าการเป่าแล้วก็มีอะไรอีกนะ การอะไรคะ
ๆ
ใส่อะไรลงไป
ใส่กลีเซอรีน
อ่านะคะเราใส่อะไรใส่กลีเซอรีนลงไปใช่ไหมคะอ่าส่วนผสมใช่ไหมอยู่ที่ส่วนผสมทีนี้อ่าทุกคนก็ได้ทำการทดลองแล้วนะคะ ค่ะเอ๊เด็กๆถ้าเราจะทำให้ฟองสบู่ของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่และอยู่ได้นานๆเด็กๆคิดว่าอัตราส่วนของน้ำกลีเซอรีนและก็น้ำยาล้างจานมีผลไหมคะ อ่ามีผลนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเดี๋ยวลองกลับไปทำที่บ้านนะคะว่า อัตราส่วนจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ระหว่างน้ำกลีเซอรีนและก็น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วเด็กๆก็มาบอกคุณครูด้วยนะคะค่ะสำหรับอ่า
ขอหนูอยากลองเอาไปขายบ้าง
อ่าหนูอยากลองทำเอาไปขายใช่ไหมคะได้เลยนะเป็นการเอาไปเอานำเอาการทดลองของเราไปทำแล้วก็ได้ของเล่นฟองสบู่แล้วขายได้ด้วยใช่ไหมคะอ่าสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ในกิจกรรมนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องของอากาศผ่านกระบวนการตั้งคำถามเพื่อที่จะนำไปสู่การค้นหาคำตอบโดยที่คุณครูเป็นคนใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กๆคิดและรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานเพื่อที่จะนำไปสู่การลงมือปฏิบัติค่ะโดยการสืบเสาะด้วยวิธีการที่หลากหลายซึ่งในขณะที่เด็กทำกิจกรรมนั่นเองเด็กๆก็จะได้สังเกตและบรรยายรวมถึงการบันทึกข้อมูลและนำมาอภิปรายร่วมกันค่ะซึ่งกระบวนการเหล่านี้ คือกระบวนการของการสืบเสาะนั่นเองค่ะ